ครับก็กับสวัสดีนะครับชาวสิงห์บลูเชลซีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็จะมานะฮะพูดถึงเนี่ยเชลซีเราก็ถ้าชนะนี่ได้เข้าชิงนะอันนี้เรียกว่ารอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับ ก็เจอกับฟูมิเนนเซ่นะของเตียโกซิวานะครับแล้วเชลซีเราก็มาครบเลยรอบนี้ครบหนักกว่าเดิมอีกนะผมว่ารอบนี้เราจะไม่อึดอัดเหมือนเกมที่ที่เจอกับพาเมรัสนะพาเมรัสเนี่ยมันมันมีเหตุการณ์หลายๆอย่างนะเชลซีก็ดูเล่นตื้อๆนะก็จริงๆนะทำ own goal แล้วมันถึงได้เข้ารอบนะก็ประมาณนั้นนะที่ดูนะครับแต่รอบนี้เป็นเจอกับฟูมิเนนเซ่แล้วก็เชลซีเนี่ยเรียกว่า full team เลยนะครับไม่แน่ๆเนี่ยแจ็คสันอาจต้องเป็นกองหน้าแมตช์นี้แน่นอนแต่แล้วแจ็คสันก็คงจะต้องไถ่บาปนะครับพูดเลยว่าไถ่บาปนะเพราะว่ามันโดนแดงมาสองสองแมตช์แล้วก็โดนมันแทบไม่ได้ลงเลยอย่างน้อยอ่ะถ้ารอบนี้เชลซีชนะก็จะไปเข้าชิงนะแจ็คสันมันก็จะได้ลงเพิ่มอีกแมตช์หนึ่งนะมันก็จะไถ่บาปได้อีกนะเพื่อนๆแต่จริงๆเนี่ยรายชื่อนะก็ที่คาดนะก็แจ็คสันอาจจะเล่นหน้าเป้านะครับแล้วก็กาบขวาเนี่ยเป็นเปโดเนโต้อ่ากาบซ้ายเป็นเจ้าเปโดนะตัวใหม่แกะกล่องนะครับแล้วก็โคพาเมอร์เป็นกองกลางตัวรุกด้านบนนะครับแล้วก็มีเอนโซแล้วก็ไคเซโดที่อยู่ตรงล่างนะครับแล้วก็ back four นะก็เป็นแบ็กซ้ายก็เป็นโคคูเรยานะครับเซนเตอร์แบ็กคู่ก็เป็นโตซินอาราบิโอโยนะแล้วก็อีกคนหนึ่งนะชลูบานะครับสองสองคนนี้ก็เรือเกลือนะแต่ก็ต้องดูว่าอ่าแล้วแบ็คขวาเป็นลิเจมนะผู้รักษาประตูก็เป็นเหมือนเดิมครับโรเบิร์ตซันเชสนะจ๊ะนะประมาณนี้เชลซีเรานะก็ผมคิดเลยนะว่ามันถ้ามาถึงรอบนี้ได้นะครับผมขอในขั้นต่ำเนี่ยสอง สองศูนย์หรือไม่ก็สองหนึ่งนะเพราะว่าหลังเราก็ยังไม่ได้ไม่ดีนะหลังแต่แมตช์ที่เจอกับพาเมรัสเนี่ยก็เป็นที่อะไรเอสเอสเตวาวอะที่มันจะมาอยู่กับเชลซีเราอะมันมีโอกาสยิงแค่ครั้งเดียวเองนะพูดตรงๆนะแม่งยิงเข้าโอ้โหแม่งยิงแบบเช็ดสามเหลี่ยมเด้งเข้าเลยผมยังงงเลยว่าโอ้โหมันยิงอะไรอย่างนั้นนะครับก็เลยหนึ่งหนึ่งเลยสถานการณ์ลำบากเลยนะตอนที่ตอนที่เจอพาเมรัสนะแต่แมตช์แมตช์เนี้ยผมว่าเชลซีได้บทเรียนจากแน่นอนครั้ง ครั้งที่แล้วอะนะมันนี้น่าจะยิงยิงเยอะอยู่นะครับ สองศูนย์ สองศูนย์ ขั้นต่ำเดี๋ยวมาดูกันนะ นะครับก็ชอบคลิปแบบนี้นะก็ฝากกด ติดตามหน่อยเพื่อนๆเนาะเป็นกำลังใจให้กัน สิงห์บลูคาเฟ่สู้ๆครับเราจะเป็น the winner ในชิงแชมป์สโมสรโลกเว้ยเพื่อนๆ